สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะสำหรับวันนี้เพิ่งก็มีสูตรดูแลสุขภาพเอามาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ สูตรนี้จะช่วยเพื่อนๆสลายไขมันและก็ช่วยย่อยอาหาร ช่วยไปกระตุ้นเรื่องระบบขับถ่ายรวมๆแล้วสูตรนี้สลายไขมันและก็ทำให้น้ำหนักตัวลดนั่นเองนะ ประโยชน์ของสูตรนี้เยอะมากนะคะทุกคน มีทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ และก็ยังไปดักจับสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย และก็ยังช่วยดีท็อกซ์สารพิษให้ออกมาอีกด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำสูตรนี้กันค่ะ ค่ะ และนั่นก็คือขั้นตอนในการทำของสูตรนะคะเพื่อนๆ เพิ่งอยากจะบอกว่าตัวชาเนี่ยเพื่อนๆชอบยี่ห้อไหนถนัดอะไรแบบไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้น หรือจะสลับสับเปลี่ยนก็ได้ขึ้นชื่อว่าชาแน่นอน ดื่มมันมีประโยชน์และที่สำคัญชาเนี่ยเขามีสารและก็ช่วยสลายไขมันในร่างกายของเรานะ ส่วนเวลาที่ดื่มชาจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆสูตรนี้นะก็คือดื่มหลังอาหารค่ะ จะเป็นมื้อเช้าก็ได้ มื้อเที่ยงก็ได้นะคะทุกคนดื่มวันละ2แก้วพอค่ะ เอาง่ายๆคือ กินข้าวมื้อเช้าเสร็จนะคะ ทิ้งท้องไปเลยค่ะ อย่างน้อยสัก1ชั่วโมงนะ มื้อเที่ยงก็เหมือนกัน กินข้าวเที่ยงเสร็จทิ้งท้องไว้สัก1ชั่วโมงก็ดื่มชาตามสูตรนี้เลยนะ เพราะว่าชามันจะต้องดื่มหลังการกินอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือจะเป็นขนมหรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆกินเป็นหลักนะ เอาง่ายๆดื่มวันละ2แก้วหลังอาหารมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยง1ชั่วโมงค่ะทุกคน มันจะเห็นผลชัดเจนมาก เพราะว่าชาเนี่ยเขาจะช่วยสลายไขมัน และส่งผลทำให้น้ำหนักตัวเราลดลงนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆทำดื่มเป็นประจำค่ะ เน้นนะคะทำดื่มเป็นประจำไม่ว่าจะสูตรไหนขึ้นชื่อว่าทำดื่มเป็นประจำรับรองเห็นผลค่ะนะสลายไขมันน้ำหนักลดลงจริงค่ะสูตรนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็เจอกันกับผึ้งเท่านี้ แล้วยังไงก็เจอกันกับผึ้งในคลิปต่อไป ว่าผึ้งเนี่ยจะไปหาสูตรดูแลสุขภาพลดน้ำหนักสลายไขมันอะไรเอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะ แล้วเจอกันค่ะ